แกนี่มันตัวภาระจริงๆเลยเธอก็ด้วยวันๆการงานไม่ทำมาแต่ก่อนฉันกินอย่างกับเห็บหมา
หนูไม่ชอบเวลาที่พ่อด่าหนูกับแม่ หนูจะหางานทำค่ะ
ดาริงก็เคยมาช่วยผมหลายครั้งแล้ว ลูกสาวคุณเนี่ยเก่งมากเลยนะ
แม่ยังมีหนูนะคะ เราช่วยกันทำมาหาเงินก็ได้ หนูไม่อยากขอเงินพ่อใช้อีกแล้วค่ะ
ว่าไงจ๊ะอ้าวพี่ก็นึกว่าทำงาน อ๋องั้นเดี๋ยวพี่ไปหาดีกว่านะขอน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวคืนนี้ขอไปค้างด้วย โอ้ยเมียเหรอ มันไม่รู้หรอก เอออย่าไปใส่ใจมันเลยเนาะ ได้จ้ะได้จ้ะงั้นเดี๋ยวเราไปกินอาหารญี่ปุ่นกันดีกว่าเนาะ จ้า งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
กลับมาแล้วเหรอคะ
อืม
เข้าไปกินข้าวก่อนสิคะฉัน
พอพอพอไม่ได้หิวขนาดนั้น นี่ทำกับข้าวมาเหรอเหม็นว่ะ
ขอโทษค่ะ
คุณก็ตั้งแก่ตั้งเหม็นขนาดเนี้ย น่ารำคาญว่ะดูแลตัวเองเลยอ่ะ น่าเบื่อหลบดิ
แม่คะ
อ้าวดาริง กลับมาแล้วเหรอลูก เข้าไปกินข้าวข้างในสิแม่ทำไว้เต็มเลย
ถ้าแม่ทนไม่ได้ แม่ไม่ต้องทนนะคะ
แม่ทำหน้าที่แม่และเมียที่ดี มีอะไรให้ต้องทนล่ะลูก
แม่รู้ไหม ว่าพ่อเขามีผู้หญิงคนอื่น ที่เขาหาเรื่องแม่เนี่ย เพราะคืนนี้เขาจะไปค้างกับผู้หญิงคนนั้น หนูแอบได้ยินมาเมื่อกี้ค่ะแม่ พ่อเขามีผู้หญิงคนอื่นนานแล้วนะแม่
จะไปไหนอะคะ
ธุระไม่ต้องมายุ่ง
พ่อคะ ที่โรงเรียนเขาทวงค่าเทอม ครูบอกว่าถ้าไม่จ่ายจะไม่ให้เข้าสอบค่ะ
แกนี่มันตัวภาระจริงๆเลย เธอก็ด้วย วันๆการงานไม่ทำมาแต่ก่อนฉันกินอย่างกับเห็บหมาน่ารำคาญ สี่พันใช่ไหม อืม เดี๋ยวไม่ต้องรอนะคืนนี้ไม่กลับ
แม่คะ หนูไม่ชอบเวลาที่พ่อด่าหนูกับแม่ ทุกครั้งที่เราขอเงินเขา หนูว่าหนูจะหางานทำค่ะ
แล้วหนูจะไปทำงานอะไรอะลูก หนูอยู่แค่ม ห้าเองนะ
หนูจะรับจ้างเพื่อนที่รวยๆทำการบ้านค่ะ แล้วก็ต่อคิวซื้อของให้พวกเขา พวกเขาอ่ะมีเงินแต่ขี้เกียจ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวหนูจะไปรับจ้างนักการปลูกต้นไม้ก่อนค่ะ
นักกันคือใครลูก แล้วเขาอยู่ในซอยบ้านเราเหรอ แล้วเขาไว้ใจได้เหรอลูก
นากัน หนูมาแล้วค่ะ
มามามารีบมาช่วยนาเลย กระถางละห้าบาทนะ เดี๋ยวร้านต้นไม้เขาจะมารับละ
นากันวันนี้หนูพาแม่มาด้วยค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ ดาริงก็เคยมาช่วยผมหลายครั้งแล้ว ลูกสาวคุณเนี่ยเก่งมากเลยนะ
ฉันไม่ได้กลัวดาริงทำของเสียหาย แต่ฉันไม่ไว้ใจคุณ
แม่ แม่พูดอย่างนี้ได้ไง
ที่แม่เขาพูดแบบนี้เพราะเขาเป็นห่วงดาริงไง คุณไม่ต้องกลัวนะครับ ผมอยู่ที่นี่ผมไม่ได้ไปไหน ถ้าเกิดว่าผมทำอะไรไม่ดีเนี่ย คุณเรียกตำรวจมาจับผมได้เลย
ฉันคงไม่ต้องเรียกหรอกค่ะ เพราะฉันจะมานั่งเฝ้า
แทนที่จะเสียเวลามานั่งเฝ้า เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าไหมครับ ผมเตือนคุณไว้นะ ยืมจมูกคนอื่นหายใจนะ ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ให้ยืม คุณน่ะจะตายซะเอง
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขานั่งรถของสามีคุณผ่านบ้านผมอยู่บ่อยๆ คุณอยู่แต่ในบ้านน่ะคุณจะไปรู้อะไร ทำงานหาเงินเองอ่ะมันดีที่สุดแล้ว
แต่ฉันไม่ได้ทำงานนานแล้วอ่ะ คนอย่างฉันจะไปทำอะไรได้ล่ะคะ
อย่าดูถูกตัวเองสิ คุณเป็นแม่บ้าน คุณซักผ้ารีดผ้า เย็บผ้าเป็นไหม
แม่ยังมีหนูนะคะ เราช่วยกันทำมาหาเงินก็ได้ หนูไม่อยากขอเงินพ่อใช้อีกแล้วค่ะ
เออ
ไม่ต้องถาม จะไปต่างจังหวัดหลายวัน
ก่อนจะไปก็เอาเงินค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่ากับข้าวมาก่อนสิ เงินเดือนออกแล้วไม่ใช่หรือไง
นี่เธอนี่มันตัวปอกลอกจริงๆเลย วันๆการงานก็ไม่ทำอยู่บ้านเฉยๆเจ้าเงินไปทำแลกหนาวะฮะ
ฉันดูแลบ้านดูแลเสื้อผ้าทำกับข้าวให้คุณกินไง ฉันออกแรงคุณก็ต้องออกเงินสิ
โหเดี๋ยวนี้ปากดีต่อปากต่อคำเหรอห้าพันใช่ไหมเอาไปเลยแล้วทีหลังไม่ต้องมาขอ
สวัสดีค่ะคุณนิดอ๋อสักพักก็รีดเสร็จแล้วค่ะประมาณบ่ายสองคุณนิดเข้ามารับได้เลยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะถ้ามีลูกค้าเยอะแบบนี้เรื่อยๆแม่ก็มีเงินส่งลูกเข้ามหาวิทยาลัยแล้วดาริง
แม่
กลับมาแล้วทำไมไม่เข้าบ้านไปกินข้าวกินปลาก่อนแล้วค่อยออกมา
หนูไม่อยากเจอพ่ออะเดี๋ยวอารมณ์เสีย
เขาไม่อยู่หรอกลูกเขาบอกแม่ว่าไปต่างจังหวัดอะแต่แม่ก็ไม่เชื่อหรอกนะอดทนหน่อยนะลูกจนกว่าแม่จะย้ายออก
ไม่ต้องย้ายหรอกครับ เชื่อผมเถอะคุณต้องใช้สิทธิ์ของการเป็นภรรยาให้เต็มที่ บ้านหลังนั้นก็เป็นบ้านของคุณครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะ
แต่หนูไม่อยากเจอพ่อแล้วนะคะ
ฟังนะ ถ้าออกไปอยู่กันเอง แม่ของหนูจะต้องรับภาระเรื่องค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ แต่ถ้าอยู่กับพ่อแบบต่างคนต่างอยู่ อย่างน้อยหนูกับแม่ ก็จะมีบ้านอยู่โดยไม่ต้องเสียค่าเช่า
จริงด้วยนะแม่
เขายังให้เงินเดือนอยู่ไหมครับ
ให้แค่ห้าพันนะคะพอค่าน้ำค่าไฟแต่ไม่พอค่ากับข้าวค่ะ
งั้นก็ให้เขากินผัดผักไข่เจียวแกงจืดไปแล้วกัน
โห พ่อบ่นตายเลย
ก็ให้เขาบ่นไป เขาจะได้รู้ว่าเงินที่เขาให้มาน่ะเขากินได้แค่นั้น ส่วนเงินที่หนูกับแม่หามาได้ก็ไม่ต้องไปแบ่งให้เขา เราต้องฉลาดนะ จะเลิกกันจะหย่ากันน่ะเราเสียผลประโยชน์ไหม ส่วนเรื่องที่จะให้เขากลับมารัก ก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องน้อยใจไป
พอฉันคิดได้ว่าไม่ต้องสนใจเขาต่างคนต่างอยู่ ฉันก็ สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
นี่แล้วแหละครับ คิดแค่ว่าทำงานหาเงินมาให้ลูกให้ตัวเองก็พอ
นี่ ตอนเนี้ยแม่พอจะมีเงินเก็บบ้างแล้วนะ ปีนี้ปีหน้ากว่าดาริงจะเรียนจบ ถึงตอนนั้นน่ะ แม่ก็คงมีเงินส่งหนูเรียนมหาวิทยาลัยแล้วล่ะ หนูต้องตั้งใจเรียนแล้วก็สอบเข้าให้ได้นะ
ค่ะแม่
เก่งมากลูก เอาไปกิน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย อะไรกันนักหนาวะเนี่ย ทำไมงานหายากอย่างงี้วะมันตกงานตอนแก่แล้วจะเอาอะไรกินล่ะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมแกแต่งตัวอย่างนี้วะเนี่ย
วันนี้วันรับปริญญาหนูไงพ่อ
นี่แกเรียนจบแล้วเหรอ โอ้โหดีเลยงั้นก็รีบทำงานนะหาเงินมาช่วยพ่อหน่อย
ทำไมลูกจะต้องหาเงินเลี้ยงเธอด้วย
เอ้าก็ตอนนี้ฉันตกงานไงบริษัทมันล้มไปแล้ว ดูปากดีๆนะฉันไม่มีเงิน
แต่นี่ลูกเพิ่งเรียนจบเงินเดือนจะเท่าไหร่กันเชียว คิดว่างานมันหากันง่ายๆเหรอ ทำไมไม่ขายบ้านหลังนี้ซะล่ะ แต่ถ้าขายแล้วก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งนะเพราะฉันจะหย่ากับคุณ
เฮ้ยอะไรวะนี่พอตกอับจะทิ้งกันอย่างนี้นะ
ที่คุณยังทิ้งฉันกับลูกไปอยู่กับเมียน้อยตั้งหลายปี
เรามีหลักฐานว่าพ่อมีผู้หญิงคนอื่น
อุ้ย
พ่อนอกใจแม่
ถ้าคุณไม่ยอมหย่าแล้วแบ่งสินสมรสดีๆ ฉันจะฟ้องหย่าแล้วเรียกค่าเลี้ยงดูลูก
เอ้า
แล้วก็อย่าหวังนะว่าลูกจะทำงานเลี้ยงดูคุณ เพราะคุณไม่เคยเลี้ยงดูลูกเลย
คุณงกกับแม่กับหนู หาเงินได้ก็เอาไปเลี้ยงผู้หญิง ตอนนี้คุณก็ให้ผู้หญิงคนนั้นเลี้ยงดูคุณสิ หนูจะเลี้ยงดูแม่หนูแค่คนเดียว เพราะว่าแม่หาเงินส่งหนูจนจบปริญญา
ปากดีไอ้ลูกกตัญญูไอ้เมียนี่ละคุณ
ก่อนจะด่าลูกด่าเมีย ดูตัวเองก่อนดีไหมครับ ว่าทำหน้าที่พ่อทำหน้าที่สามีที่ดีแล้วหรือยัง
แล้วมึงเป็นใครนะมึงเข้ามาในบ้านนี้ทำไมมายุ่งอะไรด้วยเนี่ยฮะ
ถึงเขาจะเป็นคนอื่นแต่เขาก็ยังรู้สึกสงสารหนูกับแม่ ต่างกับพ่อ ที่ไม่เคยเห็นหนูกับแม่อยู่ในสายตาเลย
ขอบคุณนะคะคุณกันที่มาช่วยเก็บกระเป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะกระกระกระเป๋าเหรอ ไปไหนกันนะ
ฉันรอวันที่ลูกเรียนจบมานานแล้ว ต่อไปฉันกับลูกจะออกไปใช้ชีวิตเองโดยที่ไม่มีคุณ เตรียมตัวขายบ้านหลังนี้เลยนะ เพราะฉันจะหย่ากับคุณ แล้วก็แบ่งสินสมรสคนละครึ่ง
เฮ้ย
ไปเถอะลูก
ดีดีดีมเดี๋ยวดีมทำแบบนี้ไม่ได้นะดีม อะไรวะ
จะเลิกกับผัวเร็วๆสักคนต้องมีสติ อย่าเสียสิทธิ์หรือเสียผลประโยชน์ตัวเองไปเพราะอารมณ์โมโหและอยากเอาชนะเพียงอย่างเดียว จำไว้อะไรที่เราควรได้เราก็ต้องได้
ไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกสาวคนนะเขาช่วยเขามาช่วยผมหลายครั้งแล้ว เอาใหม่นะฮะ
ไอ้คนที่เบอร์ไม่ใช่พวกกูหรอกมึงอ่ะ ห้าสี่สามสอง